สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีท่านผู้บริหารนะครับผมแล้วก็ พี่ๆทีมงานทุกท่านของ Bujeong Aesthetic นะครับผมแล้วก็แฟนๆคลับที่น่ารักของกันนภัทรทุกคนนะจ๊ะวันนี้นะฮะ แฟนๆชาวโคราชด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้จะบอกว่าเป็นงาน Grand Opening นะครับผมของ Bujeong Aesthetic นะครับผมซึ่งเป็นสถาบันเสริมความงามที่ต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับที่คุณนั้นสามารถที่จะมาดูแลใบหน้าของคุณครับผมให้อ่อนเยาว์ขึ้น โดยเฉพาะแฟนๆคลับของผมนะฮะ ผมต้องบอกเลยว่าใครที่อยากจะหน้าเด้งหน้าใสหรือว่า ให้หน้าคุณดูดีขึ้นเนี่ยมาที่นี่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ชาวโคราชทุกคนที่ใครอยากจะดูแลใบหน้าตัวเองนะครับผมที่นี่ฮะก็มีทรีทเมนต์ต่างๆ มากมายครับผมทรีทเมนต์หน้าใสทรีทเมนต์เหมือนผมเป็นเจ้าของคลินิกนะ แต่ว่าผมทราบข้อมูลมาเพราะข้อมูลผมแน่นมากนะครับผมแล้วใครที่ จริงๆจริงๆนะฮะอยากจะมีทรีทเมนต์แบบว่าดูแลสิวหรือว่าทรีทเมนต์แบบว่ากระชับใบหน้าชุ่มชื่นต่างๆ มาที่นี่ได้เลยนะครับผมถามว่ามี ศัลยกรรมไหมนะฮะที่นี่จะไม่ค่อยเน้นศัลยกรรมแต่ว่าเราสามารถดีลกับโรงพยาบาลที่เกาหลีได้ โอ้โห เป็นไง ที่นี่เจ๋งมากๆครับผมนะฮะแล้วก็โรงพยาบาลที่เกาหลีเนี่ยไม่ใช่โรงพยาบาลไก่กานะฮะ เป็นโรงพยาบาลที่ต้องบอกว่าดาราเกาหลีเนี่ยมาทำที่นี่เยอะมากๆ ถ้าใครอยากจมูกสวยๆเหมือนที่เกาหลี ไปทำได้เลย เดี๋ยวเราพาคุณไปเลย โอเคป่ะ นะฮะ เอาล่ะ วันนี้ก็เป็นงาน Grand Opening เหมาะกับผมมากๆ เพราะว่าผมเองก็เป็นคนที่มีผิวที่ค่อนข้างจะเปล่งปลั่งอยู่แล้ว นะครับผม ก็ฝากนะครับผมท่านผู้บริหารหรือว่าทีมงานนะครับผมใครที่อยากจะ เอาผมเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเหมาะมากๆครับผมคุณจะเห็น before after ที่ชัดเจนมากๆนะครับระหว่างก่อนทำ และหลังทำแล้วนะฮะเอาล่ะวันนี้เตรียมเพลงมาฝากเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเพลงต่อไปครับเพลงนี้เป็นซิงเกิลของผมเองนะครับผมครึ่งใจจ้ะ แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขา ก็รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม เรื่องเก่า ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ แต่เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้จะจำไม่ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปซ่อนในแสงใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมแต่ใจให้เธอ เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบคุณมากครับผม ฉันก็หวังลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด ก็คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่งว่าคงมีเสร็จ แต่วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ ก็อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียว อยากขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอทำทำไมก็ฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปแสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ ด้านหลังเห็นผมไหมครับผมด้านหลังส่งเสียงได้นะจ๊ะไม่เห็นมาด้านหน้าได้นะครับผม ไม่กัดกันนะไม่กัดกันนะฮะ yeah ช่วยร้องหน่อย ท่อนนี้ไป อยากขอ ให้เธอทำทำไมก็ฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจ เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ก็เข้าไปส่องไปสร้างหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียง ขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอทำทำไมก็ฉันเก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสร้างหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้ เธอ ขอบคุณมากๆครับผม